ยินดีต้อนรับสู่อ่างเก็บน้ำแม่กองปินค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่อ่างเก็บน้ำแม่กองปินค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บ้านขอออนทัวร์
บ้านขอออน สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำแม่กองปินค่ะ ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะมิ้นบรรยากาศที่นี่นะคะดีมากๆเลยค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะถือว่าเป็นสถานที่ unseen แห่งใหม่ที่มีความสวยงามแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักและนี่นะคะก็คืออ่างเก็บน้ำแม่กองปินค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านค่ะ ของหมู่บ้านแม่กองปินค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขอให้ท่านผู้ใหญ่นะคะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ครับผมผู้ใหญ่เกษมวงกุลเวรักษ์ครับ อยู่บ้านแม่กองปิน หมู่หกตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านแม่กองปินเนี่ยครับ
ค่ะ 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 และก็อยากให้ผู้ใหญ่เกษมนะคะ ช่วยแนะนำข้อมูลพื้นฐานของอ่างเก็บน้ำแม่กองปินสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับข้อมูลของอ่างแม่กองปินนะครับ ก็สร้างเสร็จเมื่อปีห้าสองนะครับห้าสองถึงห้าสามเนี่ยครับนะก็ตอนนั้นสร้างเสร็จก็สามารถสร้างรายได้ให้ ราษฎรในหมู่บ้าน ถึงสี่หมู่บ้านนะครับ ก็มีบ้านแม่กองปินบ้านหนอง บ้านถ้ำเนี่ยครับเนี่ย ครับ
แล้วหนูอยากจะถามผู้ใหญ่ว่า
ครับ
ก็คือที่เนี่ยค่ะมีจุดเด่นยังไงบ้างคะที่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเราผ่านมาทางนี้หรือว่าผ่านมาตำบลอำเภอเมืองปานหรือว่าตำบลบ้านขอเราจะต้องมาเที่ยวที่นี่ค่ะ
ครับคือถ้าเข้ามามาบ้านแม่กองปินนะฮะก็เข้ามาตรงที่ จะมีทางเข้ามาแล้วก็เป็นถนนลูกรังนะครับ ก็จะมาเจอเจออ่างเก็บน้ำก่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่กองปินนะครับ ก็ หลังจาก มาที่อ่างแม่กองปินก็เข้าไปเที่ยวน้ำตกนะครับ
อืม
ครับ
ที่นี่มีน้ำตกด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีน้ำตกด้วยครับ เป็นน้ำตกแม่กองปินสวยงามมากครับ
ทุกคนคะ พูดอย่างเงี้ยไม่เห็นภาพแน่นอน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญเชิญไปดูข้างในครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านคะ หนูอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยพูดถึงการบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำแม่กองปินสักหน่อยค่ะ
หลังจากสร้างชลประทานมาสร้างอ่างเก็บน้ำแม่กองปินนะครับก็ตอนนั้นก็ปีห้าสองปลายปีห้าสองก็ได้จัดตั้งกลุ่มแล้วมีมีประธานโดยผมเป็นประธานตั้งแต่แรกมานะครับ
ค่ะ
ก็มีคณะกรรมการอยู่ทั้งหมดก็ สิบกว่าท่านนะครับ ก็ ได้แบ่งแบ่งภาระหน้าที่ให้กันดูแลแต่ละฝ่ายละฝ่ายไปนะครับ ในส่วนของของการบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับการใช้น้ำนะครับ ก็จะใช้น้ำตั้งแต่หัวหัวน้ำไปถึงปลายครับ ก็ในระบบคลองนะครับ ตอนนี้ก็มี ต้นๆก็จะเป็น เป็นเป็นท่อนะครับนะก็อีกต่อไปประมาณสักสองกิโลแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเป็นระบบรางรางระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของการบริหารจัดการเราก็จะมีคณะกรรมการเป็นเป็นทอดๆไปนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับการเกษตรฤดูแล้งเราก็จะทำทุกปีนะครับ สำหรับ สองปีที่ผ่านมา มันก็เจอฤดูแล้งนะเราไม่ได้ทำการเกษตรนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็พักมาสองปีครับ ปีนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีการพัฒนาอยู่สามครั้งนะครับ ก็มีฤดูแล้งแล้วก็ แล้วกลางฤดูแล้วก็มีฤดูฝนนะครับ การพัฒนานะครับ ผมจะพัฒนาสามครั้งด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการตกปลานะครับ การตกปลานี่จะมีการประมูลทุกครั้งนะครับ ทุกปีด้วยนะครับ ก็สร้างรายได้ให้ให้อ่าง เอาเงินมาเพื่อพัฒนาตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทางผู้รับเหมา ได้ได้ประมูลนะครับ ก็ เป็นทุกปีนะครับ ปีปีละสองหมื่นนะครับ แต่ปีแรกนี่สามหมื่นแปดนะครับ แต่ปีนี้สองหมื่นห้านะครับ ปีนี้นะครับ การการเลี่ยงการตกปลานะครับก็
แล้วจะมีการประมูลในช่วงไหนคะเผื่อแบบมีคนสนใจอยากมาประมูลนะคะ
ประมูลนี่ส่วนมากจะเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ หลัง หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวออกนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นช่วงเนี้ยนะครับ
แล้วแบบถ้ามีคนสนใจอยากมาประมูลด้วยเนี่ยจะสามารถติดตามข่าวสารการแบบประมูลอะไรแบบเนี้ยได้จากที่ไหนคะ
ก็ติดต่อทางประธานอ่างได้นะครับ ก็คือกับผมเองนะครับนะเป็น
ค่ะ
ประธานอ่างนะครับ ในส่วนของประมูลครับ แล้วสำหรับเรื่องบัตรอะไรก็คนประมูลก็เป็นคนบริหารเองนะครับ ในเรื่องของประมูลปลานะครับ
แล้วปลาที่นี่ก็คือทางผู้บริหารอ่างเป็นคนปล่อยหรือว่ามันมีเองตามธรรมชาติคะ
ที่แรกก็มีกรมประมงมาช่วยปล่อยนะครับ ก็
ค่ะ
หลังจากที่ที่กับผมบริหารมันนี่ก็ได้ซื้อปลามาอะไรมาปล่อยเรื่อยๆนะครับครับ
ค่ะ
ก็เยอะอยู่นะฮะ
ค่ะผู้ใหญ่คะแล้วการประมูลที่ว่าในช่วงแล้งนี่คือช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนคะ
ส่วนมากก็จะเป็นช่วงมีนานะครับ มีนาเมษาอะไรเนี่ยนะครับ ทุกปีนะ
ค่ะ
แต่ปีปีนี้เราประมูลเช้าหน่อยเป็นธันวามาถึง สิ้นสุดเดือนมีนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ เป็นปีๆไป ครับ
อ๋อค่ะก็คือจะขึ้นอยู่ในแต่ละปีใช่ไหมคะว่าเราจะเปิดประมูลช่วงไหน
ในแต่ละปี ครับ
ค่ะแล้วพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยอะค่ะมีพันธุ์ปลาอะไรบ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นยี่สกยี่สกแล้วก็ปลานิลปลาในอะไรเนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือหลักๆที่เราปล่อยอยู่นะครับ ในส่วนของเรื่องปลานะครับ แต่ตอนนี้เราก็มีเอาปลาหมึก จากสระห้วยโป่งมา แล้วก็เอามาปล่อยตรงนี้อยู่สามตัว
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าสิบโลนะครับ มันก็จะอยู่ในอ่างนี้นะครับปลาหมึกนะครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้ผู้ใหญ่นะคะได้เชิญชวนให้กับคนนะคะที่สนใจอยากจะมาชมมาซื้อปลาหรือว่ามาประมูลตกปลานะคะให้เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็ผมในนามประธานอ่างแม่กงปินนะครับ ก็ขอเชิญชวนกับ ทุกท่านที่สนใจเรื่องการตกปลาอะไรนะครับ ก็มาสามารถติดต่อได้นะครับที่ที่กับผมนะครับ ผู้ใหญ่เกษมนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ ครับ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่เอกค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เอกแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักนิดนึงนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมธีรพัฒน์ที่ขาวนะครับชื่อเล่นชื่อเอกครับเป็นคนประมูลอ่างครับ
เราอยากจะสอบถามพี่เอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาตกปลาเนี่ย เราจะต้องจ่ายค่าบัตรเท่าไหร่คะ
อ๋อก็จะมีค่าบัตรถ้าเป็นบัตรแข็งนะครับก็จะมี สี่ร้อยบาทนะครับตกได้ห้าคันนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่มีเบ็ด คันเดียวก็เก็บยี่สิบบาทนะครับสำหรับค่าเบ็ดนะครับ
แล้วคนที่จะมาตกปลาที่นี่คะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็แค่เตรียมไอ้กับข้าวแล้วก็พวก อุปกรณ์เบ็ดต่างๆอะไรต่างๆครับที่ที่ต้องใช้ในอ่าง
เราสามารถพักที่นี่เลยได้ไหมคะ
ได้ครับผมนอนพักค้างคืนได้ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ปลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรคะ
ส่วนใหญ่ก็ไปทำกับข้าวบ้างขายบ้างครับบางคนได้เยอะก็เอาไปขายครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็หนูก็อยากอยากให้พี่เอกนะคะ เชิญชวนผู้ที่จะมาทำกิจกรรมตกปลาที่นี่นะคะ สักนิดหน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับ คนที่ชอบตกปลานะครับก็ขอเชิญได้นะครับที่อ่างเก็บน้ำแม่กองปินนะครับ ปลา ก็มีปลาตัวใหญ่เยอะแยะเลยครับ ที่ต้อนรับครับ แล้วก็ไอ้พวกเป็นพวกปลานิลปลาอะไรก็เยอะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่เอกก็จะพาเราไปดูปลาที่ตกได้นะคะ ตามมาเลยค่ะ
ครับผม
ทุกคนคะนี่ก็คือปลาที่พี่เอกตกได้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามันมีปลาอะไรอะไรบ้างนะคะ พี่เอกช่วยบอกชนิดปลาหน่อยค่ะ
ก็จะมีพวกปลานิลปลาช่อนนะครับแล้วก็ปลาดุกแล้วก็ปลาอีสกนวลจันทร์นะครับ
แล้วก็พี่เอกเคยเจอปลาที่ใหญ่ที่สุดกี่กิโลคะ
ก็จะมีอยู่ประมาณแปดเก้าโลก็มีครับ
อย่างแบบนี้ค่ะ เราคือเราจะเอาไปแบบไปทานหรือว่าเราจะเอาไปทำยังไงต่อคะ
ไปทำกับข้าวครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าวันไหนถ้าได้เยอะก็เอาไปขายครับ
ทุกคนคะ ด้านหลังนี้เราจะสังสังเกตเห็นนะคะ ว่ามีปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ พี่เอกช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าปลาตัวเนี้ยชื่อพันธุ์ว่าอะไรค่ะ
อ๋อปลาตัวนี้นะครับก็เป็นปลานวลจันทร์นะครับ ไซส์อยู่ที่ประมาณสามหรือสี่ สี่โลกว่านะครับ
ส่วนมากเขานิยมนำไปรับประทานหรือว่านำไปขายคะ
ก็มีทั้งรับประทานครับ รับประทานก็ไปทำพวกลาบ ครับต้มเงี้ยครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะตกได้บ่อยไหมคะปลาชนิดนี้
ก็บ่อยครับเกือบทุกวันเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่เอกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
และนี่แหละค่ะ คืออีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจของตำบลบ้านขอของเรา และทริปหน้าเราจะพาทุกคนไป on tour ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ
และก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งปิ๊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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ปิ๊ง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  และทริปหน้าเราจะพาทุกคนไป on tour ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาตกปลากันนักๆนะครับ
มาตกปลากันนักๆนะครับ